สวัสดีค่ะ jk พามาชมกับรถบ้านแท้ๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota Vios ค่ะทุกท่าน Vios ปี ศูนย์สี่ นะคะ มาในราคาเร้าใจค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนได้ด้วยค่ะทุกท่าน ราคาเงินสด แปดหมื่นเก้าพัน บาท หรือสำหรับการผ่อนนะคะ ท่านสามารถวางเงินดาวน์ เก้าพัน บาทนะคะ และผ่อนชำระงวดละเพียง สองพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สามารถเลือกจำนวนงวดได้นะคะ จะเป็น สี่สิบแปด งวดหรือ ห้าสิบหก งวดก็ได้นะคะ หรือต้องการที่จะส่งมากกว่านี้นะคะ ลดน้อยจำนวนงวดก็ได้เช่นกันนะคะ เอาตามที่ลูกค้าสะดวกเลยค่ะ รถพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ดีไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ภายในสวยๆตามรูปนี้เลยค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อคด้วยค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยนครบ Kick Down ใช้งานได้ปกติ ปุ่มโอเวอร์ไดร์ฟใช้งานได้ค่ะ แอร์เย็น มีเพลงฟังนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อคใช้งานได้ปกตินะคะ พวงมาลัยแต่ง ห้องเครื่องสวยๆค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ เดินเบาๆนิ่งๆ เครื่องยนต์ไม่มีเสียงดังค่ะ อัตราการเร่งดีนะคะ สีสันรอบคันมีริ้วรอยบ้างนะคะ บางจุดตามอายุการใช้งานค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ รถพร้อมใช้ค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ ตกหลุมก็ไม่ดังนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีพรบปี หกหก นะคะ ได้ไปใช้งานคุ้มๆเลยนะคะ โตโยต้า วีออส ค่ะ ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้ สนใจไปทดลองขับก่อนได้เลยนะคะ รถอยู่แถวราชภัฏนครปฐมค่ะ คันนี้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินได้ใส่ไว้ให้ใต้คลิป โทรไปคุยรายละเอียดประกอบการตัดสินใจ ถ้าถูกใจสามารถนัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยค่ะ เป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ